สวัสดีค่ะทุกคนพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขข้อมูลในบัตร Green Card สำหรับคนที่ได้รับ Green Card มาใหม่ๆแล้ว เจอข้อมูลส่วนตัวที่ผิดพลาดนะคะ อาจจะเป็นการสะกดนามสกุลผิด หรือใส่วันเดือนปีเกิดผิด หรือว่าเป็นการใส่รูปผิดนะคะ หรือว่าเป็นการใส่เพศผิด เอาเรียกว่าทุกคนได้บัตร Green Card มาแล้วจะต้องตรวจสอบข้อมูลในบัตรของตัวเองนะคะ ว่ามันถูกต้องหรือเปล่า เหตุผลที่พี่มดทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ามีพี่น้องนะคะ DV 2024 ได้รับบัตร Green Card เข้ามาแล้ว ปรากฏว่ารูปในบัตร Green Card ไม่ตรงกับข้อมูลตัวจริง ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าเป็นน้อง DV 2024 ที่เขามากันทั้งครอบครัว 4 คน ปรากฏว่ารูปถ่ายนะคะในบัตร Green Card ของสามีกับภรรยาเนี่ยสลับกัน ก็คือในบัตร Green Card ของภรรยาเนี่ยดันเป็นรูปของสามี แล้วในบัตรของสามีเนี่ยดันเป็นรูปของภรรยา ซึ่งสลับกันนะคะ เคสแบบนี้เนี่ยมันแรมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกวิธีแก้ไขนะจ๊ะในกรณีที่ข้อผิดพลาดในการออก Green Card เนี่ยมาจาก USCIS หรือจากทางกระทรวง DHS นะคะ เราในฐานะผู้ถือ Green Card ไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการที่จะขอเปลี่ยนบัตรใหม่นะคะ ทาง USCIS เขาเขียนชัดเจนเอาไว้ในเว็บไซต์ของเขานะคะ ว่าถ้าเป็นความผิดของเขาคุณไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมโดยในการที่คุณจะขอเปลี่ยนบัตรใหม่นั้น คุณสามารถที่จะไปกรอกแบบฟอร์ม I-90 นะคะ ซึ่งสามารถที่จะทำได้ทางออนไลน์ หรือทำได้ทางเมลนะคะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ในกรณีของคนที่จะเปลี่ยน card เปลี่ยนบัตรใหม่ แนะนำให้ทำเรื่องทางเมลหรือทางส่งไปรษณีย์ เนื่องจากว่าคุณจะต้องส่งบัตรกรีนการ์ดตัวจริงเนี่ยนะคะคืนกลับไปให้กับทาง USCIS เขา รวมไปถึงคุณจะต้องแนบไอ้ supporting document ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็น พาสปอร์ต นะคะ หรือว่าจะเป็นใบเกิด อาจจะเป็น State ID ก็ได้ ซึ่งจะต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องของคุณ คุณจะต้องมีหลักฐานพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาทำผิดนั้นมันคืออะไร แล้วสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยจะให้แก้ไขเป็นอย่างไรนะคะและในการที่คุณจะส่งเอกสารตัวนี้นะคะ ก็ เข้าไปในเว็บไซต์ของ USCIS ไปกรอกแบบฟอร์ม I-90 โดยที่ดาวน์โหลดฟอร์มออกมาเนี่ย ทุกคนเน้นย้ำดูให้ถูก Edition ด้วยนะคะ Edition ตรงนี้เนี่ยมันจะในฟอร์มเนี่ยมันจะอยู่ทางมุมล่างซ้ายมือนะคะ ไปตรวจ Edition ให้ถูกต้อง เสร็จแล้วก็กรอกแบบฟอร์มนะคะ โดยที่ คุณจะต้องไปกรอกให้เหตุผลนะว่าสาเหตุที่คุณขอบัตรกรีนการ์ดใหม่ก็คือเป็น replacement อันใหม่นี้เนี่ยมันมาจากทางความผิดพลาดหรือเป็น error ของทางกระทรวง DHS นั่นเองนะจ๊ะ ก็ไปติ๊กช่องให้ถูกต้องนะคะ เมื่อทุกคนกรอกแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเซ็นแล้วก็ลงวันที่ด้วยนะคะสำคัญมากๆนะคะ ดูแบบฟอร์มให้ชัดเจน คุณจะต้องกรอกข้อมูลทุกช่องที่เกี่ยวข้องนะคะ และในการที่จะส่งเอกสารไปทางเมลเนี่ย ให้ไปดูใน section ของ where to file คุณจะต้องส่งฟอร์มแล้วก็ส่งไอ้ตัว supporting document ไปให้ถูก address นะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ USCIS เดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์ไอ้แบบฟอร์ม I-90 เอาไว้ให้ในคำบรรยายใต้วิดีโอ ทุกคนจะได้กดเข้าไปดูรายละเอียดได้ด้วยตัวเองจ้ะ เวลาที่คุณยื่นเอกสารให้กับทาง USCIS แนะนำให้ส่งแบบ priority mail ก็ได้ ซึ่งจะต้องมี tracking number เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้แน่ใจมั่นใจว่าเอกสารของคุณเนี่ยไปถึงกับมือ USCIS เรียบร้อยแล้วนะคะ และนอกจากนี้สิ่งที่อยากให้ทุกคนทำก็คือ ไปกรอกแบบฟอร์ม G1145 มันจะเป็น e-notification ซึ่งทาง USCIS เขาก็จะได้ส่งอีเมลหรือว่าส่ง text message แจ้งเตือนคุณ เมื่อเขาได้รับเอกสารของคุณแล้ว และเขาจะคอยแจ้งเตือนคุณ เป็นลักษณะของการติดตามมันเป็น case status นั่นเองนะคะว่าตอนนี้เขาอาจจะกำลัง ดูเรียกว่าพิจารณาแอปพลิเคชันของคุณอยู่ หรือว่า แอปพลิเคชันอนุมัติแล้วกำลัง issue green card หรือว่า issue green card เสร็จแล้วกำลังส่งมาให้เราเนี่ยคุณจะได้รับการแจ้งเตือนตลอด คุณจะรู้status ของ green card ของคุณนะคะ ก็แนะนำให้กรอกแบบฟอร์มนี้ปะหน้าแบบฟอร์ม I-90 ไปด้วยนะจ๊ะ เอาละค่ะ ใครที่มีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ในคอมเมนต์ว่างๆพี่มดจะมาตอบให้นะคะ หวังว่าทุกคนจะไปทำตามกันได้ง่ายนะคะ แล้วก็อยากจะเตือนพี่น้องทุกคนเมื่อคุณได้รับบัตรกรีนการ์ดของคุณเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนตรวจสอบข้อมูล ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แม้กระทั่งไอ้วันหมดอายุ หรือแม้กระทั่งรูปถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ดูให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดก็ต้องรีบอัปเดตรีบแก้ไขแบบนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ ใครจะแชร์คลิปนี้ไปก็ได้เช่นกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะ บ๊ายบาย